สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนครับผม พี่น้อง จุ่มสายล่าว่ามีหนังมาหลอยสายปะนะ หนังกลางแปลงหลอยฉาย สวัสดีครับ ครับผม ฉายตรงไหนนะ ขอบสระแก้มลิงพี่น้อง <laughs> ไปได้กินข้าวกินปลากันอิ่มแล้ววะ มีหนังกลางแปลงมาฉายอยู่ตรงเนี้ย มีคนเบิ่งบ่ล่ะ ก็เลยว่าสิลงไปเบิ่งกันซั่นเด้พี่น้อง ว่ามันเกิดอิหยังขึ้น เขาเจ้าสงสัยสิมาไหว้แก้บนหรือเปล่าบ่รู้พี่น้อง น่าจะว่า
เขาขี่รถเข้าไปหลายคันอยู่เด้
น่าจะมาไหว้แก้บน เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งกันครับผมพี่น้อง
เขาขี่ไปเพิ่ง
สวัสดีครับ
เรียบร้อย หนึ่งตัวลูก
อ่ะ ไปกัน
จุ่มสายล่าหามัดให้หมาครับ จุ่มสายล่าสวัสดีครับนั่นน่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC อ้วน ไปไหม
คลิปกำลังตี ไปบ่ได้ ไปบ่ ลูก ไปบ่ได้ ไปวัด ลูกไปนำ ไปบ่ได้
ไปบ่ ไปบ่
อีหล่าบ่ไป
จะไปได้นี่ อ้วน
ไปบ่ได้
บักอ้วนมันแนมนำกระปุกออมสิน มันสิไปได้นี่
พอมันสิกาด ไปบ่ได้ลูก ไปบ่ได้ ไปวัด
บรรยากาศก็สิมืดจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ
ไปวัด ไปวัด
บักกัปตันใหญ่มันก็มา
มาวัด
อันนี้พ่อบักอ้วนเนี่ยครับนี่ พ่อบักอ้วนที่นอนอยู่เทิงโต๊ะพุ้นแหล้ว บักอ้วนนอนอยู่เทิงโต๊ะ
ไปบ่ได้ลูก
ไปไหม
ไปเฮา เฮ้ย เสียงบึมบั่มบึมบั่มคืออยู่เด้ รอด้วย รอด้วย ไฟกำลังติด <coughs> โอ้ย มืด มืด มืดครับพี่น้อง ไปกับความมืด เอา รอพ่อด้วยตัว บักใดแล่นก่อน บักนั่นเด้อ ผีหลอกเด้อ เต้ยไปด้วยปะ ไปด้วยไหม จะไปดูหนังกลางแปลง
บอกให้เก็บฝาเนี่ยให้หน่อยเต้ย
สวัสดีครับ โอ้ ไป เดิน เต้ยหน่อยไปนะ บอกพี่ออมสินรอ พี่น้องมืดตื้อๆเลยพี่น้อง เอาอย่า เฮ้ย ให้น้องไปด้วย บอกใคร น้องไปด้วย เสาไฟหน้าบ้านยาย ทางเข้าบ้านเฮา โอ้ มืดตื้อๆ กัปตัน ย่าง ไป เดินไป เดี๋ยวเราเดินไปพร้อมกัน มีเสียงคนอยู่ดิ เต้ย
มีเสียงคน
มีเสียงคนอยู่ เต้ยรู้เปล่าว่ามีหนังกลางแปลงตรงนี้ ข้างบ้านเราเนี่ย ยังบ่มีผู้ใดฮู้เลยครับพี่น้อง จุ่มสายล่าลงไปกลางมอง จุ่มสายล่าลงไปกลางมอง เดินโกโก้ โกโก้ลงไป เดี๋ยวหมาวัดไล่กัดเด้ โกโก้ กลับบ้านไป
ทุกวันจะให้งานขาเป็นแบบนี้ จะโดน เดินแบบนี้ทั้งวัน
เอาอะไร
ที่ผมบอก
ถ้านั่งแบบนั้น กลับบ้านไป กลับบ้านไป โกโก้
ขาเป็ด
มันกลัวหมาวัด
แต่ก็ยังวิ่งตามมาเนาะ
ไป เดิน
เขารับเชิญหรือเปล่า
คืออะไรวะ เขาเจ้าถืกหวยรวยเบอร์บ่ เขาเจ้ามา ใครน่ะ กัปตันหรือไอ้อ้วนน่ะ
กัปตัน
เฮ้ย จะกลับบ้านกัน กลับบ้านกัน ไปแล้ว
ไปเดิน เดิน เดิน
เรามีกัปตัน
อย่าเดินเลาะป่า เดี๋ยวงูเงี้ยวกัดเอา เดินเฉยๆ ไม่กัดหรอก
มีกัปตันอยู่ด้วยไง
หลีกทางรถด้วย อย่าเดินเต็มทาง
ทางหนูเงียบๆ สุดแล้ว
เออ เดินดีๆ เจ้ามาจากนั่นแท้ นี่เป็นวัดป่าครับผม ไป ไป เดิน เดิน ทำไมนะ
ไม่ กัปตัน กัปตันเท่มากเลย
เหรอ
มาดแมนสุด
ๆ ครับ ก็ยังว่า เอ๊ะ เห็นน้องเขาบอกว่ามีหนังกลางแปลงอยู่ตรงนี้ เหรอครับ <laughs> อยู่ใกล้ๆ บ้านยังไม่รู้เรื่องเลย มีหนังกลางแปลงด้วยเหรออะไร
นึกว่ากลับบ้านไปนอนดีกว่า
เอา
เฮ้ย ระวังเด้อ ระวังเด้อ เดินกลับไปคนเดียว ระวัง
เดินกลับไปคนเดียวอีก
เฮ้ย
เฮ้ย มีหนังอีหลี พี่น้อง <laughs> หนังกลางแปลง หนังกลางแปลง ท่านเคยเบิ่งตั้งแต่ตอนเด็กน้อยพุ้นเด้ เสียงหนังพี่น้อง
เป็นลงดินนะครับ
พี่น้องครับ มีหนังอีหลี <laughs> บรรยากาศ หนังกลางแปลงแท้ๆ เลยพี่น้อง 20 กว่าปีแล้วว่า ผมบ่เคยเบิ่งเลย สมัยก่อนเนาะ คันว่าหนังกลางแปลงกับปิดวิกเด้พี่น้อง
แต่ว่าวันนี้วิวดีนะ มีดาวด้วย
เออ
ดาว
ไปไกลแล้ว เอาผมอะ
ตรงนี้กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ นั่งกันอยู่เนี่ย
โอ้ นานแล้วครับ โอ้ หวานเจี๊ยบเลยทีนี้ มามามาดูกันมาเมียว
ฝายแก้มลิงครับ อ๋อ นี่มีหนังกลางแปลงด้วย
ดีนะไม่ใช่หนังผี
ชัดมากนะ ชัดไหม
ก่อนอาทิตย์พ้นขอบฟ้า ของวันมะรืน จะเป็นวันเริ่มเดือนดับ
เบิ่งหนังกับกระปุกด้วยครับด้วยพี่น้อง
การศึก จะมีชัยเหนือศัตรู
หนังกลางแปลงครับผม
อย่างเด็ดขาด
โจคิน สั่งเตรียมกำลังทุกหน่วยให้พร้อมที่สุด ครานี้ ข้าจะไม่มีวันถอยกลับออกมาอีกเป็นอันขาด
คุณมาที่นี่ได้ยังไง
คุยกันดีๆดีกว่า
ขับรถอยู่ มืดแล้วฝนก็ตก
ด้วย
ใช่เหรอ
ผมก็เลยตอบว่าไป ที่ไหนก็ไป ผมขับมาสักพักหนึ่ง
กมท
ท่านสั่งให้เลี้ยวข้างทาง
รันนะครับ
แล้วว่าจอดรถไว้ที่นี่ พอเดินมาอีกนิดนึง ก็คือที่นี่แล้ว
หมดเลยนะ คนตายหมดแหละพวกนี้ พ่อนึกว่า ออมสินกลับบ้านแล้ว
จะกลับแล้วล่ะ
นั่งตรงนี้กันเลย ถอดรองเท้านั่งเลย
เมื่อกี้มันหลอนพ่อ
ใครอ้าว
มันหลอนมัน มีธนูทำไมไม่ยิง ถ้าทำให้เรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก
ดูในนี้สีสดมากเลย ดูในกล้องเราสีสดมากเลย
หนังเก่า
นี่ก็
แต่ดูในโทรศัพท์มันเหมือนหนังใหม่
หนัง ดูที่โทรศัพท์กลายเป็นหนังใหม่เลย
ภาพคมชัดขึ้น
นี่ขนาดเขาขยายนะ
บริษัทซันนี่ฟิล์มภูมิใจเสนอเทวดาข้าจะม 3ว่าจังสัน
สาม
ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานที่ภาคภาษาอีสาน ภาษาบ้านเฮาเพื่อความเมือนซืน การพากย์นะครับเด้อเทวดาทาที่บ้อง3
หน้าตาก็บอกพี่หอมาเป็นเมียได้เลยเนาะ
พี่น้องครับ <laughs> เอ๊ะ ออมสินลอยกลับบ้าน ออมสินกลับบ้านก่อนเราเนาะ ออมสินกลับบ้านก่อนพี่น้องเหลือตั้งแต่ บ้านกับ เหลือสองคนกับกระปุก
ใช่
เอ้ย ดูหนัง พาพี่น้องมาเบิ่งหนังครับพี่น้อง สียามาเนาะ
สียามา
สียามาแล้วก็เทวดาถ้าจะบอกเงินภาคอีสานภาคลาวเฮาครับพี่น้อง อย่างสนุกสนุกดีอยู่ด้วยเนาะกระปุกเนาะ
สนุกเอ้ยเทวดาถ้าจะบ้องนี่ไม่ได้ดูนานละ
นั่นแหละ เปลี่ยนบรรยากาศ
หนังเรื่องนี้
ฮะ
มันมีกี่ภาคมีกี่ตอน
โอ้หลายตอนเด้อเทวดาถ้าจะบ้องนี่พ่อดูตั้งแต่ตอนเด็กๆอะตอนเป็นหนุ่มเป็นเด็กขึ้นมาหนุ่มน้อยอะ จน โอ้หลายภาคอยู่ หลายภาคอยู่ เออพี่น้องบ้านเฮาก็อยู่พุ่นละ ก็อยู่ใกล้ๆวัดนี่เด้พี่น้อง เดินพาเดินกันเดินออกมาเล่นกัน พอเดินอยู่บ่ได้ไกลเลย เห็นแต่ไฟหน้าต่างแวบๆแบบอยู่พุ่นล่ะครับ
ยังไม่นอนกัน
ยังไม่นอน เฮ้ยพากันย่างมาฮอดบ้านแล้วพี่น้องนึกว่า เว้าก็หยอกเล่นซื่อเนาะ เห็นตั้งแต่อยู่ใน นั่นนะว่าอีหยังอะคำชะโนดเนาะผีจ้างหนังเนาะ คำ มามามา มามาเลยมาเลย
พ่อ ไอ้กระต่ายคาบแขนดู
ไอ้กัปตันอะไร กัปตันคาบแขนไว้เลยเหรอ เหรอ
ดูมัน
เออไอ้กัปตันคาบแขนกระปุกไว้เลยอ่ะ โอ้ดูไอ้กัปตันคาบแขนคาบดึงเข้าบ้าน คาบกลับมาบ้าน ไปคาบแขนมาจากนู้นคาบแล้วก็ดึงมา เข้าบ้าน มึงหมาเนี่ย
ขึ้นสนิมแล้วมั้งเนี่ย
เออตีสนิทคาบแขนมาในแต่พุ่นนะครับหน้าปากซอยเข้าบ้าน
ตัว
คาบแขนเออตัวใหญ่ดีนะนี่ครับ คาบแขนไว้ คาบแขนไว้
น้ำลาย
คาบพอบ่คาบพอน้ำบ่บ่คาบคาบตั้งกระปุก <laughs> คาบแขนกระปุกลากมาเลย อ้าวเฮ็ดจังซี่อ้วนผมก็เนี่ยน้อยใจติอ้วนข่อยก็น้อยใจตินี่ มาแล้วเด้นี่อ้วนนี่มาแล้วเด้นี่ พ่อไปเบิ่งหนังกลางแปลงมาเด้อสิบอกให้เด้อนี่อ๋อ
หนังมันไหม
สนุกหนังดี
ใช่ เสียดายเนาะ ทำไมไม่ดูกันล่ะพรุ่งนี้วันอาทิตย์
อันนี้หนังเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายป่ะไม่รู้อ่ะ
น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วเพราะว่าเห็นแค่ชื่อเดียวด้วย
มันก็มีเรื่องเดียวหรือเปล่า
ที่เขาเปิด ที่เขาเปิดมา
สองเรื่องเรื่องแรกสียามา
เอ้ามันดูไปมันจบไปแล้วเหรอสี่อย่างอ่ะ
จบแล้วสียามาแล้วก็เรื่องนี้เทวดาจะบ้องภาคอีสาน
ใช่
อันนี้ยังนี่
น่าจะประมาณแค่สอง
อันนี้ถ้าแป้งให้
เรื่อง
ไปหาล้างไม้ล้างมือ
แล้วได้นี่ ถ้าแป้งให้แล้วได้นี่
ไปล้างไม้ล้างมือ
ไหน
นี่นะ พี่น้องครับ พากันไปเบิ่งหนังกลางแปลงมา ลองทบทวนเบิ่งแล้วได้เบิ่ง3เทื่อเลยเด้ครับ ตั้งแต่ จำความได้ล่ะพี่น้อง อยู่วัดหลวงพ่อทองวัดอารามหลวงสระแก้วนะครับนั่นจะไปเบิ่งครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็วัดหลวงปู่ปั่นเนาะ วัดหลวงปู่ปั่นฉะเชิงเทราเนาะ ก็ครั้งหนึ่งครับแล้วก็นี่แหละอยู่ขอบสระแก้มลิงขอบสระแก้มลิงข้างบ้านพันนี่แหละครับผม บ้านพัน channel นี่แหละครับผม บ่รู้ว่าเพิ่นแต่ว่าหลวงปู่บอกว่าเพิ่นบอกอยู่มื้อเช้าเพิ่นบิณฑบาตเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกชาวบ้านอยู่ว่ามีหนังเด้อ ทางครับ ก็คนก็บ่รู้หลายเท่าใดนะครับ ทางผมนี่บ่รู้เรื่องเลยผมก็อยู่บ้านคือกันก็บ่รู้เลย บัดนี้ จุ๋มสายล่าไปใส่หม้องตอนแรกแหละครับบอกว่าอยู่ดีๆอะเพิ่งมาตั้งกันตอนค่ำๆนี่เด้พี่น้อง <laughs> มันบอกว่ามีหนังกลางแปลงอยู่บ้านเฮาเด้อ อยู่ขอบสระนั่นนะวิวดีอยู่พี่น้อง ไปเบิ่ง พาพี่น้องไปเบิ่งก็เลยลงไปเบิ่งกันมา แม่นอีหลีพี่น้อง เป็นมีศรียามากับเทวดาท่าสะบองกำลังฉายอยู่เดี๋ยวเบิ่งเรื่องแรกจบเรื่องที่สองหน่อยหนึ่งก็พากันกลับมาครับ บ่ได้เอาสาดไปนำพี่น้อง มีคนเบิ่งอยู่ประมาณบ่น่าเกิน10คนพี่น้องบรรยากาศดีมากเลยอันนี้ คันมีคนหลายๆก็คือจังสิม่วนกว่านี้อยู่ดอกพี่น้อง เนาะก็ผม
อือฮึใช่
สำหรับคลิปนี้พี่น้อง ภาพเปลี่ยนแปลงเพื่อภาพไปเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งหนังกลางแปลงโดนแล้วจังผมนี่ก็ มันบ่แม่น20ปีดอกครับอาจจะเป็น30พุ่นล่ะ30กว่าน้อยๆพุ่นล่ะ ที่ว่าบ่ได้เบิ่งเคยเบิ่งหนังกลางแปลงเลยนะครับพี่น้องมัก แฮงนะคิดเห็นสมัยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สมัยนั้นน่ะเม็ดบักขามขั่วยังขายได้เลยพี่น้องบ่แม่นพันบ่ โพดเด้เม็ดบักขามขั่วนี่ขายได้ เม็ดบักขามขั่ว มีเหลืองๆมีแดงๆผัดหมี่นั่น ผู้เฒ่าสมัยนั้นขายแบบนั้นเนาะครับพี่น้อง ผัดหมี่เม็ดบักขามขั่ว ใน บริเวณที่มีงานหนังกลางแปลงหรือหยังตำส้มบักหุ่งพี่น้อง นั่นแหละที่พันเคยกินครับเป็นลักษณะนั้นโมเมนต์นั้นเลยครับพี่น้องผมพี่น้อง หลายๆ คนก็คิดว่าอาจสิบ่ได้เบิ่งคือกันเนาะพี่น้องเนาะ พากันไปเปลี่ยนบรรยากาศ บ่ได้ความสุขน้อยก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ พันก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ติดตามกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ช่องน้อยๆ เนี่ย